สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่อง YouTube ข่าวไทบ้านครับ วันนี้พ่อเฮงกับสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ได้มาติดตามแนวทางของพ่ออ้วนนะครับพ่ออ้วนเพิ่นสีคำนวณเลขสูตร สูตรคำนวณของเพิ่นนี่เพิ่นสีคำนวณเพิ่นสีให้บ่หลายนะครับให้แนวทาง เพิ่นว่าให้ไปหลายมันก็ออกหางเดียวคือเก่านะว่าซั่น เพิ่นก็เลยให้บนหางเดียว ล่างหางเดียวนะครับ วิ่งก็เป็นวิ่งตัวเดียวกับตามสูตรของเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นได้คำนวณมาให้พี่น้องท่านผู้ชมคันถืออกถือใจยังไงก็ฝากติดตามแนวทางของพ่ออ้วนเด้อครับ เด้อเลขล่างของเพิ่นนี่บ่ใครหลุดนะครับ ว่าหลุดยากปีกายนี่หลุดเทื่อเดียว แต่ว่าปีนี้เพิ่นก็หลุดไปแล้วเทื่อนึงนะครับ คืองวดที่ผ่านมานี่ของเพิ่นหลุดไปแล้ว งวดนี้เพิ่นมั่นใจบ่หลุดนะครับบ่หลุดเอาแล้วก็จับคู่ของเพิ่นนี่เพิ่นก็ให้คู่เดียวตลอดเด้อครับ เด้องวดนี้เพิ่นพร้อมที่สิเอามานำเสนอแล้วนะครับ ผมพ่อเฮงก็ขอเชิญพี่น้องท่านผู้ชมมาติดตามมารับชมมารับฟังพร้อมๆกับพ่อเฮงเลยครับครับ
ว่าจังได
ว่าเป็นจังไดฟื้นไป
โอ้พอใจหิ้งตัวนี้
ครับ <laughs> บ่ได้ถามกันอย่างอื่นเด้ฟื้นไปซั่นเนี่ย
โอ้ยคือจะงวดมาหันแม่มาสั่งที่แรกอะเด็กล่างแม่ว่าจะเป็นเด่น4กับ1นั่นแหละบ้าไปหาย1ซะ
ครับ
ตามจริงก็บอกคือดอกว่าอันนี้อันวิ่งมันนั่นเอางวดนี้ก็เอาคือเก่าละ
ครับ สู้สู้
สู้คือเก่าละ
เลือดใกล้ตีนะพ่อ
คำนวณไว้แล้วละเอาก็สิเอาก็เอาเตรียม
ครับผมเอาพร้อมแล้วครับ
เอาล่างก่อนที่เขาเนาะ
ครับ เอาแนวมันมันก่อน
ล่างเด่น7เด้อวิ่ง7เด้อล่าง
งวดนี้เด่น7
วิ่ง7
ครับ
จับคู่ให้47กับ07 2คู่
47แล้วก็07
มันจะบ่เป๊ะจักเทียอยู่บ่มันจะเป็นจังได
บ่แน่นอนเด้อพ่อ เขาเลี้ยงกันเลี้ยงกันนี่ไงมันหัวก็หลุดเนาะ
โอ้ยงวดบางอันเลขบนชื่อ619บักหลายหนึงไอ้เฮ็ดไว้19 19 29 6 19 629 639ข้าม29ตัวเดียวงวดที่แล้วนี่
อืม
เออมาเฮ็ดรอเลขสิออกอะโอ้ยได้ เข้าพักอยู่แต่ว่าหังเจ้าของหังข้าม29ว่า2สิบ่มาดอกพี่ว่าซั่นเด้เอาแต่19กับ39ไหม
อื
งวดที่แล้ว
มแม่นอยู่ครับ
เออเฉพาะเลขบนนี่โอ้ยจังว่าเอาเลขบนมานี่
ครับ
บนเด่นสี่
บนเด่นสี่บ่ครับ
เด่นสี่
เด่นสี่
เออจับคู่
ครับ
46
46
เราหัน
ไอ้ได้46แล้วครับ
เออเอาเลขสามตัวศูนย์ใส่046
สามตัว046
เออนี่จำนี่แหละตัวที่ให้ก็ได้
เอาเด่นสี่นี่มี046กับ46นี่บ่ครับ
งาน
มีหางเดียว
เออมีหางเดียว46แต่ว่าเลขหลักร้อยมันมีสองตัวแต่ว่าสิบ่ให้หรอก
ตัวใดครับ ตัวใดอีกตัวหนึ่งครับ
มันมี0กับ8
อ๋อก็846อีกละ
ไอ้สูตรที่มันเคยเข้ามาหันมันเข้า6นั่นมันได้
เลขหางเดียวหนึ่งบ่เท่าใดหรอกครับ
เออก็เอาสูตรที่มันเคยเข้าแล้วแต่ก่อนเพราะว่ามันเข้าแล้วมันบ่ทันหลุดไหมมันบ่หลุดไหม
อืม
คิดว่าคือเก่าอยู่
เอาตัวพี่แล้วตัววันบ่ทันได้หลุดจากเทื่อพี่ละ
มันบ่ทันหลุดมันคำนวณเราเลขสิออกงวดที่แล้วโอ้ยเสียดายยังว่าเข้าสามตัวตรงเลยเขาเจ้าห้องน้ำเจ้าจานนี่เดี๋ยวนี้
โอ้
เขามาขายเลขเขาก็ห้องนะ <laughs> เพราะว่าข่อยบอกแล้วว่าเจ้าจะขามมาซั่นเออกระจันก็สิได้จักหลายเติบอยู่
เปิดข้ามไปติ
แต่ว่าเสียดายอยู่งวดว่าหั่นเอางวดนี้เอาใหม่เด้อ FC เอ้ยโชคดีเด้อ
คัน
<laughs> ไอ้ก็ได้
งวดนี้ล่ะงวด FC เพิ่นสิได้ปีบได้โฮเนาะ งวดสิได้ฮ้องแฮง
แต่ว่าเลขวิ่ง ออกเลขวิ่งอะบ่ค่อยหลุดดอก แต่ว่างวดมันหันก็เลขล่างให้ผิดไปซื่อดอกตามจริงก็เด่น4กับ1ก็เลย ได้ว่า1ว่า1ไปเลย เห็นแต่เขาเจ้าว่า6ว่า6 <laughs> งวดที่แล้ว เออเอามีซ้ำนี่แหละเด้อ
งวด งวดนี้ <coughs> งวดนี้ ผมว่าเลขมันสิมานำกันหมดดิเนี่ย
ว่า
เพราะว่าผมเห็นนั่น <coughs> หลายคนอยู่ก็ว่ามัก46ไหมพ่อ
เออ เลข46ล่างโอ้บนเลข46บนเป็นบน ล่างนี่เด่น7
ล่างนี่เด่น7เลย
แม่นคิดว่าตัวเด่นมันบ่ผ่าน แต่ว่าคันเพิ่นบ่มักตัวประกบนำก็ให้เพิ่นหาใส่โลด มันก็คือหลักหน่วยแหละ
ตามจริงมันจะอยู่หลักหน่วย แต่ว่าพ่อก็มาระแวง7นี่
เออ
ย่ามันอยู่หลัก10ที่มันมา10ได้แม่นบ่ครับ
มันเป็น นะงวดนี้มัน สูตรหนึ่งมันหลักสิบมันมี7นำแหม
เป็นจังไดกันเลขมันน้อยตัวเขาเจ้าก็ซื้อนั่นอยู่แล้วซื้อไปกลับอยู่แล้วล่ะ4774 4664อยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเลขหางเดียวโอ้ยเลขหางเดียวบ่กลับก็จักสิว่าจังไดแล้วเนาะคันมันออกมาก็โอละเนาะเท่านั้นแล้ว
เลขบน
ขนาด
คันสิเอาหลักร้อยนั่นมีอยู่สองตัวมี0กับ8
มี0กับ8นี่เนาะครับเนาะหลักร้อย เนี่ยมันก็มีเท่านี้แต่มีสองคู่ก็บ่ถือว่าหลายเพราะ
เออแต่ว่าคันเน้นไหนก็เน้น0นั่นล่ะ046กันล่ะ
คันตัวเน้นนี่เป็น046เนาะ ตัวเน้นเป็น046ตัวเน้นเป็น
เอาเขาจังซั่นล่ะเนาะ
046ครับผมครับ
เอา โชคดีโชคดี
ครับผมครับสวัสดีครับพ่อครับ อ่ะตามที่พ่ออ้วนเพิ่น ยืนยันมานะครับงวดนี้เพิ่นให้ ล่างเด่น7นะครับเพิ่นให้ล่างมาก่อนผู้เทือเพิ่นสิให้แบบนี้นะครับล่างเด่น7มี47และก็07นะครับ <coughs> เอา ขอโทษขออภัยครับผม แต่ว่าเพิ่นให้กลับไว้นะครับเด้อ ให้เป็น 74 47 แล้วก็ 07 เน้น 47 นะครับ ส่วนบนนี่เพิ่นให้ 4 นะครับ เด่น 4 สามตัวมี 046 คือตัวเน้น มี 846 คือตัวรองนะครับ ฟัน 46 หางเดียวครับ นี่ก็เป็นแนวทางนะครับ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เป็นแนวทางสูตรคำนวณของพ่ออ้วนเลขสูตรนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ให้เป็นแนวทางนะครับเด้อ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ บ่มีไผฮู้ว่าสิออกตัวใดมาตัวใด เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ แนวทางก็คือแนวทางครับ มาแบ่งปันกันนะครับ ขอให้โชคๆ กันหมานร่ำๆ รวยๆ ครับ เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ